สาม วิธีในการกินมาชเมลโล่ค่ะ อืม แบบนี้นะคะ แล้วก็กินเฉพาะเปลือกนอกที่มันไหม้เกรียมตรงนี้ค่ะ สวัสดีค่ะป้ายุ้ยสวัสดีทุกคนจากเมลเบิร์นออสเตรเลียนะคะ วันนี้ป้ายุ้ยจะมาคุยกับทุกคนถึงเรื่อง สาม วิธีการกินมาชเมลโล่ค่ะ มาชเมลโล่คืออะไร หลายคนก็อาจจะรู้จักมาชเมลโล่อยู่แล้วนะคะ หรือหลายคนก็อาจจะยังไม่รู้จัก นี่ค่ะ หน้าตาของเจ้ามาชเมลโล่นะคะ มาชเมลโล่เรียกกันง่ายๆก็คือน้ำตาลนั่นแหละค่ะ มันก็คือขนมที่ทำด้วยน้ำตาลกับเจลาตินนะคะ ตามประวัติดั้งเดิมเนี่ยเขาบอกว่าเจ้ามาชเมลโล่เนี่ยมีมาตั้งแต่ในสมัยอียิปต์โบราณค่ะ ซึ่งชาวอียิปต์โบราณเนี่ยใช้น้ำตาลกับพืชชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีชื่อว่ามาชเมลโล่นี่แหละค่ะ มาเป็นส่วนประกอบในการทำขนมชนิดนี้ขึ้นมานะคะ มันก็เลยได้ชื่อว่ามาชเมลโล่นั่นเอง แต่ในปัจจุบันต้นมาชเมลโล่เนี่ยหายากแล้วก็มีราคาแพง จึงมีการดัดแปลงสูตรโดยการใช้เจลาตินเป็นส่วนผสมแทนค่ะ เพราะฉะนั้นขนมมาชเมลโล่ก็คือน้ำตาลผสมเจลาตินนั่นเองนะคะ แล้วทีนี้ก็ยังมีหลายคนที่รู้จักมาชเมลโล่แล้วนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ มาชเมลโล่เนี่ยกินยังไง วันนี้ป้ายุ้ยก็เลยจะมาแนะนำ สาม วิธีในการกินมาชเมลโล่ค่ะ วิธีแรกนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ก็กินค่ะ อืม หวาน มันคือน้ำตาลนั่นเองนะคะ ป้ายุ้ยให้ดูใกล้ๆ นี่ค่ะ มันคือก้อนน้ำตาล นิ่มๆ ในภาษาอังกฤษที่เรียกว่า fluffy นะคะ เนี่ยค่ะ พอใส่ปากเข้าไปเนี่ย มันก็จะนุ่ม แล้วก็ละลายในปาก เพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อมาชเมลโล่มานะคะ เราก็สามารถแกะกินจากถุงได้เลยนะคะ ส่วนวิธีที่สองนะคะ ถ้าเราไปตามร้านกาแฟนะคะ แล้วเราสั่งเครื่องดื่มประเภทที่เรียกว่า hot chocolate นะคะ เวลาเขาเสิร์ฟ hot chocolate เนี่ย เขาจะมีเจ้ามาชเมลโล่เนี่ยค่ะ วางมาข้างๆด้วยนะคะ เราก็เอามาชเมลโล่ใส่ลงไปค่ะ เมื่อเจ้ามาชเมลโล่เนี่ยมันโดนกับเครื่องดื่มร้อนๆนะคะ มันก็จะละลายค่ะ แล้วเราก็จะตักกินขึ้นได้ค่ะ มันก็จะไปละลายในปากนะคะ เป็นการเพิ่มความหวานให้กับเครื่องดื่มประเภทช็อกโกแลตร้อนค่ะ ส่วนวิธีที่สามนะคะ วิธีนี้หลายคนก็อาจจะรู้ แต่หลายคนก็อาจจะไม่แน่ใจแล้วถามว่าจริงเหรอ ก็คือการปิ้งมาชเมลโล่ค่ะ สำหรับการปิ้งมาชเมลโล่เนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กๆค่ะ ที่มีการเล่นรอบกองไฟนะคะ หรือมีการผิงไฟกันในฤดูหนาว ก็จะมีการนำมาชเมลโล่มาปิ้งกินค่ะ อันนี้นะคะ ป้ายุ้ยไม่ได้ออกไปข้างนอกนะคะ ก็เลยใช้เตาผิง บางบ้านก็ใช้ปิ้งที่เตาผิงนะคะ ในคืนวันที่หนาวๆ ถ้าบ้านมีเตาผิงฟืนนะคะ ก็จะมาปิ้งมาปิ้งกันที่หน้าเตาผิงฟืนได้ค่ะ อันนี้นะคะ เราก็จะเสียบไม้แบบนี้นะคะ แล้วก็ปิ้งค่ะ ก็ปิ้งเข้าไปเลยนะคะ
นี่นะคะ เราก็ปิ้งจนผิวด้านนอกมันเกรียมแบบนี้ค่ะ
นี่นะคะ พอผิวด้านนอกมันเหลืองเกรียมแบบนี้นะคะ บางคนเขาก็จะเอาไปใส่ในแครกเกอร์นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเด็กออสซี่ จะกินแบบนี้ค่ะ จะลอกเอาเปลือกนอกออกมา อย่างนี้นะคะ แล้วก็กินเฉพาะเปลือกนอกที่มันไหม้เกรียมตรงนี้ค่ะ แล้วก็เอาไอ้ที่เหลือเนี่ยค่ะ ไปปิ้งต่อ เห็นไหมคะ เดือดปุดๆเลย แบบนี้ค่ะ ค่ะ และนี่นะคะก็คือ สาม วิธีการกินมาชเมลโล่ที่ป้ายุ้ยมีมาฝากกันในวันนี้นะคะ กับ Austory เรื่องเล่าจากประเทศออสเตรเลียค่ะ และเดี๋ยวป้ายุ้ยจะมีอะไรมาฝากกันอีก ยังไงติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายไปก่อนค่ะ บาย อ๋อ แล้วถามว่าเดี๋ยวป้ายุ้ยจะไปจัดการเจ้ามาชเมลโล่ทั้งหมดนี้หรือเปล่า เปล่านะคะ มันเป็นน้ำตาลค่ะ อันนี้ต้องเตือนไว้ว่ากินมากไม่ได้นะคะ กินเล่นสนุกนานๆครั้งหรือว่าวันละเม็ดก็พอนะคะ สำหรับเด็กๆนะคะ ไม่ควรกินเกินวันละหนึ่งเม็ด ใครที่เป็นผู้ปกครองก็ดูแลเด็กๆด้วยนะคะ อย่าปล่อยให้กินเพลินค่ะ และวันนี้ป้ายุ้ยก็ต้องลาไปจริงๆแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย